พบกับนิตยสารคอหุ้น Power Time Magazine ทันเหตุการณ์ข่าวการเงินการลงทุน เศรษฐกิจและอสังหาริมทรัพย์ จำหน่ายแล้วที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ
แล้วหลังจากเข้าตลาดแล้วเรามีแผนจะทำอะไรบ้างครับ แผนการเติบโตแผนขยายธุรกิจแล้วก็อัปเดตแผน เอ็ม แอนด์ เอ นิดนึงครับ
ครับก็ปกติตามวัตถุประสงค์ของบริษัทนะครับหลังจากเราระดมทุนในครั้งนี้นะครับเราก็จะมีวัตถุประสงค์หลักๆอยู่สาม สามส่วนนะครับเราจะเน้นจะเข้าโครงการขนาด ที่ใหญ่ขึ้นคือระดับ หนึ่งพัน ล้านขึ้นไปนะครับสองเราจะเติบโตโดยการที่เราจะขยายธุรกิจของเรานะครับโดยการวิธีการ เอ็ม แอนด์ เอ นะครับซึ่งปัจจุบันเองเราก็มีการพูดคุยอยู่บ้างแล้วนะครับ ก็เราเชื่อว่าในอนาคตนะครับเราก็จะมีบริษัท ในกลุ่มเทคโนโลยีสารสนเทศเช่นกัน นะครับเข้ามา ทำให้บริษัท เติบโตขึ้นได้นะครับโดยที่บริษัทนี้เนี่ยนะครับก็จะมาสนับสนุนธุรกิจของสุพรีมด้วยนะครับ
ถึง ดีล เอ็ม แอนด์ เอ ตอนนี้ครับเราคุยอยู่กี่รายครับแล้วปีนี้จะได้เห็นไหมครับ
เรื่องระยะเวลาเดี๋ยวเดี๋ยวขอไปดูอีกทีนึงว่าว่าจะประมาณการได้เมื่อไหร่นะครับตอนนี้เราก็มีพูดคุยอยู่ครับสองสองสามรายครับ
ส่วนใหญ่จะเป็นอ่าดีลจากคนในตลาดรายใหญ่ใช่ไหม เป็นลูกค้าที่อยู่ในรายใหญ่อยู่แล้วใช่ไหม
อ๋อไม่ครับก็ก็จะเป็นบริษัทเทคโนโลยีสารสนเทศเช่นกันเท่านั้นเอง ก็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 อาจจะไม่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 ใช่รายรายย่อยเท่าไหร่ครับ
ไซส์ประมาณเท่าไหร่คะมูลค่าดีลที่เราคุย
ตอนตอนนี้ยังยังยังไม่สรุปเรื่องมูลค่าเลยครับกำลังพูดพูดคุยในการที่จะทำยังไงให้ธุรกิจสามารถที่จะสนับสนุนกันซึ่งซึ่งกันและกัน
ปีนี้คาดเห็นอย่างน้อยสักสองดีล
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวขอดูเวลาอีกทีครับเพราะว่า ตอนนี้อยู่ในช่วงพูดคุยกันครับ
ตอนนี้สัดส่วนรายได้ของเราเนี่ยมาจากตรงไหนมากที่สุดครับ
หลักๆนะครับเรามีสัดส่วนอยู่สาม สามส่วนด้วยกันส่วนแรกเรื่องของการซื้อขายระบบเทคโนโลยีสารสนเทศหรือเราเราเรียกว่า เอส ไอ นะครับอันนี้ประมาณ แปดสิบ แปดสิบถึงแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสัดส่วนที่สองจะเป็นเรื่องของการบำรุงรักษา นะครับแล้วก็สัดส่วนที่สามเป็นเรื่องของการให้เช่า อุปกรณ์คอมพิวเตอร์และอุปกรณ์ต่อพ่วงต่างๆครับ
ตัวไม Microsoft ที่จะเข้ามาตั้งอ่า Data Center ในประเทศไทยผมเราจะได้รับผลประโยชน์ด้านไหนบ้างไหมครับเพราะว่าเราก็เป็น
ครับ
ซื้อของเขาอยู่
จริงๆ Microsoft เราก็เป็นพันธมิตรนะครับเป็นเป็นพันธมิตรของเราอยู่แล้วนะครับเรื่องของแต่ของเราเนี่ยทาง Microsoft สนับสนุนแล้วก็เราเป็นพันธมิตรทางด้านการศึกษา ซึ่งโอกาสที่ทางที่ Microsoft มาตั้ง เอ ไอ และตั้ง Cloud Data Center ในประเทศไทยก็มีส่วนสำคัญทำให้เราสามารถที่จะ เขาเรียกว่าทำงานได้สะดวกขึ้นนะครับ ก็จะมีส่วนผลักดันครับ
เราคาดว่าปีนี้รายได้เราน่าจะเติบโตประมาณกี่เปอร์เซ็นต์
เรามีเป้าหมายที่จะเติบโตในปีหกเจ็ดมากกว่าปีก่อนหน้านี้ไม่น้อยกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ
อะไรหนุนให้โตได้สิบห้าเปอร์เซ็นต์อ่ะ
อย่างนี้ครับเรื่องของการเนื่องจากในส่วนแรกเนี่ยเรื่องของการที่รัฐบาลให้การสนับสนุนเรื่องงบประมาณทางด้านการศึกษามากมากขึ้นสองก็คือเราหลังจากเราระดมทุนคราวนี้นะครับเราเองเราก็จะทำเรื่องของการทำโครงการขนาดใหญ่เหมือนที่ผมเรียนนะครับซึ่งโครงการขนาดใหญ่เนี่ย งบประมาณปีหกเจ็ดหรือหกแปดเนี่ยก็จะเป็นโครงการทางด้านเทคโนโลยีสารสนเทศมากขึ้น นะครับก็จะทำให้สนับสนุนทำให้เรามีโอกาสที่จะเติบโตตามเป้าหมายที่วางไว้ครับ
อ่าแล้วปัจจุบันเรามี backlog เท่าไหร่
ตอนนี้ backlog ณปัจจุบันที่เซ็นสัญญาแล้วประมาณสี่ร้อยสี่สิบล้านณตอนนี้
เราคาดว่าจะรับรู้ภายในปีนี้ทั้งหมดเลยไหม
เรา
เกือบเกือบเกือบครับเกือบเกือบทั้งหมด
เรามี ดี อี ไหมครับแล้วหลังเข้าตลาดเนี่ยคาดว่ามันจะลดยังไงบ้าง
ดี อี นี่
ในส่วนของ ดี อี ปัจจุบันนะฮะเราอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดเจ็ดเจ็ด เท่านะครับก่อน ไอ พี โอ นะครับซึ่งถ้าคิดเฉพาะดอกเบี้ย ดี อี ที่มีดอกเบี้ยนะฮะก็คืออยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์แปด นี่คือก่อน ไอ พี โอ หลังจาก ไอ พี โอ เนี่ยจะอยู่ประมาณสัก ศูนย์จุดสาม เท่าครับ ครับ
คือมันเป็น
ถือว่าค่อนข้างต่ำมาก
มันเป็นระยะสั้นระยะ
ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่หนี้ของเราจะเป็นเจ้าหนี้การค้าเป็นหลักถ้าเป็นเจ้าหนี้สถาบันการเงินเราถือว่ามีน้อยมากครับ ใช่ครับก็เลยเราถือว่าเรามีความแข็งแกร่งด้านการเงินค่อนข้างสูง ฐานะการเงินค่อนข้างมั่นคงครับ
ลูกค้าหลักของเราคือใครอะคะพอจะแบ่งเป็นสัดส่วนได้ไหม
ลูกค้าหลักของเราเราเราแบ่งเป็นสองกลุ่มนะครับลูกค้าของเราเนี่ยหลักๆเราเป็นคู่สัญญากับภาครัฐประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราจะมีตัวแทนจำหน่ายที่เป็นภาคเอกชนนะครับก็คือบริษัททางด้านเทคโนโลยีสารสนเทศเช่นกัน นะครับแต่กลุ่มทางกลุ่มลูกค้าที่เป็นเอกชนที่เป็นตัวแทนเราก็จะขายให้กับภาครัฐเช่นกัน นะครับ
อันนี้เราคาดว่าในอนาคตนะคะจากการที่เรามีงานโครงการใหญ่เพิ่มมากขึ้นหน่วยงานเอ่อสัดส่วนลูกค้าภาครัฐนะคะจะเพิ่มขึ้นไหม
แน่นอนครับก็เราก็มีการวางแผนไว้ว่าจาก สามสิบ เจ็ดสิบ เราพยายามจะทำให้ได้เป็น ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับ
ในปีไหนคะ
ในปีนี้ครับในปีนี้ครับ
ตอนนี้เรามีเอ่องานที่อยู่ระหว่าง ประมูลนะครับผมประมาณเอ่อคิดเป็นมูลค่าประมาณเท่าไหร่ครับผม
ต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าตอนนี้เนี่ยงบประมาณของ รัฐบาลในปีหกเจ็ดเนี่ยเพิ่งเริ่มใช้ นะครับเพิ่งเริ่มใช้ในเดือนพฤษภาคมนี้เองนะครับเพราะฉะนั้นระยะเวลาเรื่องของ งานราชการเนี่ยก็จะอยู่ในช่วงช่วงตั้งแต่เดือนพฤษภาคมเป็นต้นไป นะครับก็ช่วงหกเจ็ดก็จะใช้ตั้งแต่พฤษภาถึงเดือนกันยาเท่านั้นเอง ระยะเวลาแค่ห้า ห้าเดือน เพราะฉะนั้นก็อยู่ในช่วงนี้แหละครับ
อืมงานจะออกมาในช่วงพฤษภาคมไป
ครับ เป็นต้นไป
ขอภาพรวมอุตสาหกรรมเทคโนโลยีปีนี้เรามองยังไงบ้าง
ผมเชื่อว่าภาพรวมอุตสาหกรรมทางด้าน ไอ ที แล้วกันนะครับผมว่าจะมีการเติบโต อย่างต่อเนื่องนะครับเพราะหลังจากสถานการณ์โควิดมาเนี่ยก็จะ ทางงบโดยเฉพาะทางงบประมาณราชการจะไปใช้เรื่องของวัคซีนเยอะขึ้นในในช่วงสามปีก่อนหน้านั้นนะฮะ หลังจากนี้เนี่ยผมเชื่อว่าเขาให้ความสำคัญ นะครับทางด้านเทคโนโลยีสารสนเทศมากขึ้นทางรัฐบาลนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเรียนการสอนการใช้งานสำนักงานต่างๆการบริหารจัดการต่างๆโดยโดยใช้เทคโนโลยี ประกอบกับปัจจุบันเนี่ยเทคโนโลยีมีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเร็ว มีเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาเสริมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ เอ ไอ ต่างๆนะครับก็จะมีการปรับตัวโดยการใช้เทคโนโลยีมากขึ้นครับ
จำนวนเงินที่เอาไปเนี่ยเราไปทำอะไรบ้างครับแล้วหลังจากมันมีส่วนเหลือบ้าง
หลักๆเราที่เราระดมมาเราก็ใช้สามส่วนเหมือนที่เรียนนะครับอันแรกก็ใช้ในโครงการขนาดใหญ่ นะครับเป็นเงินหมุนเวียนในโครงการขนาดใหญ่ นะครับอันดับสองก็เป็นเรื่องของ เอ็ม แอนด์ เอ นะครับและอันดับสามก็ใช้เรื่องของ working capital ก็คือเรื่องหมุน สนับสนุนทางบริษัท เงินหมุนหมุนเวียนทางบริษัทนั่นเอง
เรามองว่าที่ราคาหุ้นเราได้รับการตอบรับดีนี่มองว่าปัจจัยมาจากอะไร
ผมเชื่อปัจจัยมาจากพื้นพื้นฐานของบริษัทมากมากกว่านะครับเรามีผลประกอบการ ค่อนข้างดีในปีที่ผ่านมาแล้วเราเชื่อว่าในปีต่อๆไปเราน่าจะดีขึ้นนะครับ
แล้วก็รวมถึงการกำหนดราคาผมว่าก็ค่อนข้างดีเหมาะสมนะครับซึ่งต้องบอกว่าเป็นโอกาสของนักลงทุนนะครับเพราะว่าต้องบอกว่าเป็นช่วงภาวะเนี่ยเราเลยตั้งราคาได้ไม่สูงมากก็ทำให้นักลงทุนมีโอกาสในการเข้ามาร่วมในส่วนหนึ่งของ Supreme
ฝากนักลงทุนค่ะ ฝากนักลงทุนนิดนึง
ก็อยากฝากนักลงทุนนะครับทางบริษัทสุพรีมผมมีความเชื่อมั่นนะครับว่าโดยธุรกิจทางด้านเทคโนโลยีเทคโนโลยีสารสนเทศสามารถเติบโตได้ ไปอีกไกลนะครับเนื่องจากมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลานะครับประกอบกับ นโยบายของภาครัฐให้การสนับสนุนทางด้านเทคโนโลยีอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นบริษัทเองมีความเชื่อมั่นครับว่าเราจะเป็นหุ้นที่มีความมั่นคงนะครับเพราะเรามีความเราตั้งเป้าหมายอยู่แล้วครับว่าเราจะเป็นหุ้นที่มีการเติบโตนะครับเป็นการ growth stock แล้วก็มีการปันผลตามนโยบายคือไม่น้อยกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือเป็นหุ้น dividend ด้วยครับครับ